กว้าง a อบ o r m ม l ลตอบแซปมากคะ่ะฝากข้อคิดเรื่องความเคารพอายุไม่สำคัญเท่านิสยัยทำเอาบรรดาแฟนคลับนั้นเมาส์แรงคะ่ะพร้อมใจกันเกาะติดขอบจอแบบไม่ยอมค่าสายตาสำหรับกระแสข่าวที่ปิดฉากความรักวรกวางเอบิโนมอลและก็น้ำหวานนะคะหรือว่าน้ำหวานซา่ซาๆใช้สถานะสามีภรรยากันมาร่วม3ปีคะ่ะล่าสุดทางด้านนักร้องหนุ่มเคลื่อนไหวด้วยการโพสตสเตตัสรรายาวแสดงความเห็นส่วนตัวบอกว่า แล้วเรื่องของการเคารพที่ตนเองจะมีให้กับใครสักคนหนึ่งซึ่งตัวเลขอายุไม่ใช่ตัวชี้วัดเพียงอย่างเดียวแต่ทว่ายังมีองค์ประกอบอื่นๆเช่นการศึกษาความสามารถความคิดเป็นส่วนสําคัญด้วยยุคสมัยนี้เนี่ยการจะเคารพใครสักคนมันไม่ใช่แค่ตัวเลขวันเกิดในบัตรประชาชนอีกต,ต่อไปแล้วการศึกษาฐานะหน้าที่การงานหน้าตาทางสังคมความรู้ความสามารถ และสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือความคิดและนิสยัยสิ่งเหล่านี้ตั้งหากที่จะทำให้คนนั้นน่าเคารพโดยหลังจากที่กวางเอบี m โ l มอลโพสออกไปนะคะในคอมเมนต์ก็มีแฟนๆคนสนิทมาร่วมส่งกำลังใจอย่างมากมายในขณะที่บางส่วนก็อดสงสัยไม่ได้ว่าสิ่งที่นัก,กร้องหนุ่มต้องการจะโพสเนี่ยหมายถึงใครเป็นพิเศษหรือเปล่าซึ่งเราเองก็ทำได้แค่รอเวลาให้เจ้าตัวออกมาชี้แจงในทุกๆประเด็นนั้นเองละคะ่ะ